แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสินเชื่อจากออมสิน สินเชื่อสู้ภัยโควิดผ่านแอป MyMo นะคะ คลิปนี้แอดรวบรวม วิธีสมัครและทำสัญญาเงินกู้นะคะ ในคลิปเดียวสั้นๆ ก่อนหน้านั้นแอดได้ทำแยกคลิปกันไว้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นสมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่าน MyMo พร้อมภาพประกอบนะคะ ขอบคุณข้อมูลและภาพประกอบจากเพจ MyMo by GSB นะคะ ลูกค้าจะต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่าน MyMo ก่อนนะคะ จากนั้นจึงทำการล็อกอินเข้า MyMo เพื่อสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ในวันและเวลาที่ได้รับแจ้ง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวเท่านั้นจึงจะเห็นเมนูสมัครสินเชื่อนะคะ ไปกันเลยนะคะ การเข้าเมนูขออนุมัติมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่าน MyMo การเข้าสู่เมนูมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 นะคะ วิธีที่ 1 เข้าสู่ระบบ MyMo โดยการกดแบนเนอร์มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 นะคะ อ่านรายละเอียดมาตรการจากนั้นกดเข้าสู่เมนู ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวเท่านั้นนะคะ จึงจะเห็นเมนูสมัครสินเชื่อ เข้าสู่เมนูมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วิธีที่ 2 นะคะ เข้าสู่ระบบ MyMo เลือกเมนูบัญชี กดเมนูผลิตภัณฑ์และบริการเลือกมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวเท่านั้น จึงจะเห็นเมนูสมัครสินเชื่อนะคะ จากนั้นอ่านรายละเอียดสินเชื่อ ไปเริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 นะคะ อ่านรายละเอียดสินเชื่อ จากนั้นกดปุ่มสมัคร 2. กรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นกดถัดไป 3. ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัว จากนั้น กดยืนยัน 4. อ่านรายละเอียดสินเชื่อที่คุณจะได้รับและกดถัดไป 5. อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขกดเครื่องหมายถูก ข้าพเจ้าอ่านและยอมรับเงื่อนไขของสัญญาและกดยอมรับ 6. เลื่อนหน้าจออ่านเงื่อนไขความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล จากนั้นกดยินยอมหากตกลงให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูล 7. กดยอมรับ 8. กดถัดไปเพื่อขอรับรหัส OTP 9. ระบบส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ กรอกรหัสที่ได้รับทาง SMS ภายใน 2 นาที จากนั้นกดถัดไป 10. กดยืนยันรายละเอียดการยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล สามารถเซฟเก็บไว้ในคลังภาพได้ โดยกดเครื่องหมายแชร์ 11. สถานะอยู่ระหว่างการพิจารณาสินเชื่อ ไปกันต่อที่ขั้นตอนการทำสัญญาเงินกู้หลังจากได้รับการอนุมัติสินเชื่อจากทางธนาคารนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ กดถัดไปเพื่อดำเนินการทำสัญญาจะต้องทำภายใน 7 วัน 2. อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไข กดเครื่องหมายถูก ข้าพเจ้าอ่านและยอมรับเงื่อนไขของสัญญา และกดยอมรับ 3. กรอกรหัสผ่าน MyMo เพื่อยืนยันสัญญาเงินกู้ จากนั้นกดถัดไป 4. กดถัดไปเพื่อรับรหัส OTP 5. กรอกรหัส OTP และกดถัดไป 6. แสดงผลการสมัครสินเชื่อสำเร็จกดเสร็จสิ้น โดยเงินกู้จะโอนเข้าบัญชีภายใน 3 วัน หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติม กด 1143 Call Center